สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาทำคลิปพูดคุยกันนะคะ ก็ ไม่ค่อยได้คุยกันอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่แบบคลิปเล่นดนตรีคลิปสอนอะไรอย่างนี้เนาะ วันนี้ก็มาคุยกัน มีคำถามหลายคำถามนะคะ ที่ถามมาเดี๋ยวขอตอบไว้เป็นข้อๆแล้วกันเนาะ เอาคำถามเรื่องแรกนะคะ เรื่องสบู่ก่อน สบู่ตัวนี้นะคะ ที่เพิ่งลงหน้าเพจไปก็คือเพื่อนเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ เอามาให้ใช้ เสร็จแล้วมันใช้ดี ก็เลยมาบอกต่อกันนะคะ ก็คือเนี่ยดูได้เลยนะคะ หน้านุ้ยจะรู้สึกว่า มันโอเคมาก นี่คือล้างหน้าแล้วนะคะ กำลังจะนอนนะ คือ ปกตินะ บอกก่อนว่านุ้ยเป็นคนผิวขาวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ใส โทรมด้วย เป็นคนแบบหน้าโทรม ตาดำนะคะ หมองๆ <laughs> เพราะว่านอนน้อยมาก คราวนี้พอใช้แล้วก็รู้สึกได้ว่าแบบว่า หน้าเนียนนะคะ แล้วก็แบบรูขุมขนกระชับ แล้วก็ หน้าสว่างขึ้น หน้าใสขึ้น สิวหายหมดเลย ผดตามหน้าผากอะไรนะคะ สิวเซียนอะไรเงี้ยหายหมดเลย เกลี้ยงเลย ของจังก็ดีขึ้นเยอะมากนะคะ มาทำคลิปให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวไว้จะทำคลิปตอนกลางวันอีกทีเนาะ อันนี้อาจจะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าปิดไฟจะนอนแล้วสักพัก จะได้ยินเสียงกรนเป็นระยะระยะนะคะ จังหลับแล้วอยู่ข้างหลัง กรนดังมาก คราวนี้ก็ อันนี้ก็คือเรื่องสบู่ ขายเท่าไหร่ ราคากล่องจริงๆมัน 330 นะคะ แต่อันนี้ก็คือทำพิเศษมาให้หน้าเพจก็คือ 300 แล้วก็ฟรีค่าส่ง EMS แล้วนะคะ ถ้าใครเคยส่งของจะรู้ว่า ค่าส่งมัน 50-60 อยู่แล้วอะค่ะ คราวนี้ก็คือว่าเหมือนกับว่าราคาลดมาจากหน้ากล่องเยอะมาก แต่รับรองว่าเป็นของแท้ 100% นะคะ สั่งซื้อกันได้นะ 300 ถ้วนๆไปขายง่ายๆนะคะ มาช่วยเพื่อนรับออเดอร์อีกทางนะ เพราะว่าคนทักไปเพื่อนตอบไม่ค่อยทันแล้วนะคะ ไม่ได้มีกำไรกับเขา ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะเนี่ยของดีก็มาแนะนำกันต่อ เพราะว่านุ้ยจะสั่งเองอีกหลายก้อนนะคะ จะให้คนที่บ้านใช้ให้หมดเลย หน้ามันดีขึ้นจริงๆ เดี๋ยวว่าจะให้ย่าใช้ให้หลานๆใช้ด้วย โอเค คราวนี้เรื่องที่2 เรื่องของ Nano Box นะคะ ตัวต่อที่เห็นก่อนหน้านี้ลงขายไว้หน้าเพจนะ ก็คือบอกตรงๆว่านุ้ยกับจังสะสมนะคะ มีเยอะเต็มบ้านเลย เดี๋ยวไว้จะอัปเดตรูปให้ดูอีกทีนะ มีเยอะมาก คราวนี้ด้วยความที่เราสะสมเองด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะแบ่งปันกันว่าใครอยากจะฝากซื้อฝากไลน์อะไรก็ซื้อพร้อมกันแล้วก็ส่งให้ เพราะว่าปกตินุ้ยกับจังก็ต้องไปส่งหนังสือส่งอะไรอยู่แล้ว อยู่ชีวิตวนเวียนอยู่กับไปรษณีย์เนี่ยนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่า เราชอบอะไรเราซื้ออะไรบ่อยๆ เราก็อยากจะเอามาแบ่งปันกันหน้าเพจเนาะ ไม่ได้ขายเอากำไรนะคะ เพราะว่าถ้าลองดูได้ถ้าคุณไปซื้อเองก็จะราคาสูงกว่านี้อีกนะ อันนี้ก็คือเหมือนว่านุ้ยใช้วิธีว่าไปซื้อมาทีเยอะๆเยอะๆเยอะๆมันก็ราคาน้อยลงแล้วก็ฟรีส่งให้ จริงๆหักลบอะไรกันไปก็คือนุ้ยกับจังก็ไม่ได้เหลืออะไรเราไม่ได้ได้กำไรนะ แต่ก็ถือว่าเราได้ไปซื้อของตัวเองด้วยแค่นั้นเองเคลียร์นะ สรุปว่าสบู่ก็คือใช้เองแล้วดีก็มาแนะนำไม่ได้ได้กำไรกับเขา นาโนบ็อกสะสมเอง ต้องไปซื้อบ่อยๆอยู่แล้ว ก็ เลยมาลงหน้าเพจด้วยก็ไม่ได้ได้กำไรอะไรด้วยเหมือนกัน ส่วนเครื่องดนตรีนะคะ ต่างๆนานาที่ลงไว้มีทั้งคีย์บอร์ด มีทั้งอูคูเลเล่ มีกีตาร์อะไรเงี้ย นุ้ยติดต่อกับเจ้าของยี่ห้อโดยตรงนะคะ แล้วก็ขอราคาพิเศษมาให้หน้าเพจ ฉะนั้นนุ้ยก็ไม่ได้มีกำไรจากตรงนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือบอกตรงๆนะว่าลำพังคลาสสอนก็คือเราอยู่ได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ได้อยากได้กำไรจากการขายของเนาะ คราวนี้ที่เอามาลง เพราะว่ามีคนถามบ่อยว่าใช้อะไร ซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาลงเพื่อความสะดวกของทุกคน แล้วก็เพื่อความสะดวกของนักเรียนของนุ้ยกับจังด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าดูในเพจก็จะเห็นว่าคลาสเรียนนักเรียนเยอะนะคะ คืออยู่ได้อยู่แล้วแค่ลำพังสอนนะ เพราะว่านักเรียนเยอะแล้วก็เยอะมาอย่างต่อเนื่องนะคะ หลายปีที่ผ่านมาเยอะมาตลอดนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการขายของก็เป็นแค่ส่วนประกอบนะคะ ไม่ได้เอากำไรอะไรทั้งสิ้นนะ มาเคลียร์ไว้ตรงนี้นะคะ มีอะไรอีก มีคนบอกว่าให้ทำคลิปมาคุยกันบ่อยๆนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปพูดคุยกัน เดี๋ยวหลังจากนี้มีอะไรก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆ ใครมีคำถามอะไรสงสัยนะคะ มาถามกันได้ตรงๆหมดทุกเรื่องเลยนะคะ อะไรตอบได้ก็จะมาทำคลิปตอบกันเนาะ อยากมาทำคลิปพูดคุยกันด้วยนะคะ วันนี้หลักๆก็คืออยากให้เห็นหน้าด้วย ไม่อยากลงรูป เพราะรูปมันแต่งได้เนาะ อยากให้เห็นหน้าว่า หน้าดีขึ้นเยอะมากจริงๆ คือมันขาวจนดูปากแดงไปเลยอะ คือปกตินุ้ยจะเป็นคนปากซีดๆนะ แต่อันนี้ก็คือเหมือนหน้ามันขาวขึ้นด้วย เดี๋ยวไว้จะทำคลิปถ่ายตอนกลางวันให้ดูอีกทีนะคะ อันนี้คือ ไม่ได้ทาแป้งไม่ได้ทำอะไรเลย คือล้างหน้าแล้วก็จะนอนแล้ว จัดว่าโอเคมากทีเดียว โอเคนะ ถ้าใครจะสั่งซื้อเพิ่มเติมนะคะ ก็ดูได้ที่ใต้คลิป เดี๋ยวใส่วิธีสั่งซื้อไว้ให้ แล้วก็ดูได้ที่รูปที่โพสต์ลงไปหน้าเพจด้วยนะคะ มีอะไรก็มาถามกันได้นะ ถามคำถามไว้ใต้คลิปก็ได้นะคะ